ยังแข็งแรงครับพี่น้อง นั่งชมลิเกอยู่ยันเลิกเลยครับพี่น้อง และก็หามาทุกปี ขอให้คุณป้าบวยมีสุขภาพแข็งแรง อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆ อยู่เป็นกำลังใจกับทีมงานศรรามน้ำเพชร ความพร้อมเพรียงอยู่ตรงไหนความสวยงาม ตกอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวคืนวันนี้ไปโชว์กันที่วัด พุทธไทยสวรรค์เขตเมืองอยุธยา ดูที่ว่าการโชว์จะมีอะไรไปโชว์ให้พี่น้องชาวอยุธยาได้ชม